สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Life Solution ไพ่พลิกชีวิตกับพรีมนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์นะคะ ว่าในเรื่องของการงานการเงินและความรักจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มดูกันที่เรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานของเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์เนี่ยในเดือนพฤษภาคมก็จะดูค่อนข้างเรียบๆง่ายๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ประมาณว่าช้าๆได้พลาเล่มงาม เหมือนเพื่อนๆจะ เขาเรียกว่าใช้สติใช้สมาธิใช้ปัญญาทั้งหมดในการที่จะเรียบเรียงคิดวิเคราะห์วางแผนแล้วก็มองเห็นเป้าหมายข้างหน้าแล้วแหละ แต่ว่าค่อยๆที่จะดำเนินประสานงานทำให้ทุกอย่างมันแบบไปได้อย่างดีไปได้อย่างเรียบร้อยแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะไม่ได้รีบเร่งไม่ได้วู่วามอะไรนะคะ เหมือนเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้มีการจัดสรรปันส่วนจำแนกแจกแจงงานวางแผนงานสัดส่วนของงานทุกอย่างได้อย่างเรียบร้อยเป็นระเบียบยุติธรรมเท่าเทียมคือทุกอย่างมันดีหมดแล้วนะคะเออสำหรับการวางแผนที่เพื่อนๆจัดวางไว้อืม การทำงานร่วมทีมกันได้อย่างดีนะคะคนละไม้คนละมือช่วยกันเลยเนี่ยอืมการทำงานอะไรที่เป็นทีมจะดีมากในช่วงนี้นะคะแล้วก็กิจการงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์การเป่าประกาศ marketing อะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นไปได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวการงานถือว่าดีนะคะอืม ต่อมาในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเนี้ยมีโอกาสนะคะที่เพื่อนๆจะจับจ่ายใช้สอยไปกับการกิน การไปใช้เวลากับเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้นะคะ เออ น่าจะเสียเงินไปเรื่องเกี่ยวกับของกินค่อนข้างเยอะในเดือนนี้นะคะ อืม แล้วก็ ต้องระมัดระวังสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะคะ ในเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับความเครียดไมเกรนปวดหัวคิดมาก รวมถึงเรื่องของอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับทางหัวใจทางเดินหายใจหรือทางปอดแบบนี้ค่ะ มีเกณฑ์มีโอกาสถ้าไม่รักษาตัวเองให้ดีเนี่ยก็อาจจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยไปกับเรื่องของสุขภาพการรักษาตัวแบบนี้ได้ด้วยนะ อืมต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะเพื่อนๆ ต่อมา ในเรื่องของการเงินนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีความแบบสับสน เล็กน้อยนะ เออ ในการที่จับจ่ายในเรื่องของการเงิน เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกชอบถูกใจอยากจะเปย์ให้เลย แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คิดถึงว่ามันจะคุ้มไหมเนี่ยกับสิ่งที่จะซื้อมาจะคุ้มไหมเนี่ยกับสิ่งที่เรากำลังจะเปย์อย่างเงี้ยค่ะ เออ แต่แบบ สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็ อาจจะ เพื่อนๆอาจจะเลือกเหตุผลมากกว่านะ จากเท่าที่ดูหน้าไพ่อะค่ะ เออ มันก็เป็นไปได้ที่เพื่อนๆจะยอมแบบ ตัดอกตัดใจเพื่อที่จะ ดูแลสภาพคล่องหรือดูแลพอร์ตทางการเงินของตัวเองให้เข้าที่เข้าทางนะคะ ไม่ได้ตามใจตัวเองไปซะหมดเนาะอืมต่อมาค่ะในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี้ยดูเหมือนว่าจะต้องมีการอดทนเพียรพยายามในการประคับประคองความสัมพันธ์ในการจะสานความสัมพันธ์หรือเดินหน้าความสัมพันธ์มันต้อง ใช้ความพยายามอย่างหนักหน่วงอย่างมากแล้วก็ไม่หยุดจริงๆอ่ะอืมเป้าหมายดีๆความสำเร็จดีๆในความสัมพันธ์มันอยู่ข้างหน้าแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในการขั้นตอนของการ take action แล้วก็ต้องทำอย่างจริงจังอะค่ะเพื่อที่จะทำให้ ทุกอย่างมันสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายหรือสิ่งที่เราอยากได้นะคะแล้วก็ความรักเนี้ยมันก็เป็นไปได้ที่ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะแบบอยู่ไกลกันต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างถิ่นต่างแดนก็ได้หรือเป็นการที่เราอยู่ห่างกันไม่ค่อยได้เดินทาง มาหากันเลยอย่างเงี้ยค่ะเออมันเป็นไพ่เกี่ยวกับยวดยานยานพาหนะที่ควรที่จะต้องเดินทางมาหากันมาพูดคุยกันหรือว่าแบบมาสานความสัมพันธ์กันเออแต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันต้องมีความพยายามอย่างมากเลยนะที่จะได้เดินทางมาเจอกันนะคะอืม แต่ว่ามันจะมีทางออกนะเออถ้าพยายามมากพอคิดมากพอเนี่ยมันจะมีทางออกที่จะแบบทำแก้ไขปัญหาในทุกอย่างในทุกเรื่องอะไรที่มันตะขิดตะขวงใจในความสัมพันธ์อะไรที่มันยังดูไม่ราบรื่นนะคะเดี๋ยวมันจะมีช่องทางดีๆเกิดขึ้นแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้ลุล่วงได้ถือว่าในเรื่องของความรักก็ดีอีกนะคะเนี่ยเออคนวันศุกร์เดือนหน้านี้ในเรื่องของทั้งการงานและความรักดีหมดเลย ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีประเด็นอยู่ในเรื่องของความรักอะค่ะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจกันมีอะไรที่แบบ ยังไม่ค่อยราบรื่นในเรื่องของความรักนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆเปิดใจ นะคะเออในการที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสารแล้วก็ใช้ความพยายามให้มากขึ้นที่จะเคลียร์หรือแก้ไขปัญหาต่างๆให้มันลุล่วงได้นะคะไม่ว่าปัญหามันจะเกิดจากความห่างไกลกันความไม่เข้าใจกันอะไรแบบเนี้ยเออแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นหากมีการเปิดใจเคลียร์เปิดใจพูดคุยแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะอืม คราวนี้ค่ะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกอยากจะเตือนกับเพื่อนๆบ้างนะคะในเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จับได้ไพ่มองเห็นช่องทางเพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าอะไรก็ตามนะในเดือนหน้าถ้าเพื่อนๆมีความติดขัด หรือว่าแบบไม่รู้จะทำอย่างไรไปทางไหนดีนะคะ การที่เข้าไปปรึกษากับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า หรือเป็นคนที่เชี่ยวชาญชำนิชำนาญในเรื่องราวต่างๆ หรือเรื่องนั้นๆที่เพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาอยู่อะค่ะ เพื่อนๆก็จะได้รับเส้นทางหรือมองเห็นทางออกว่าควรจะทำอย่างไรดำเนินชีวิตอะไรต่อไปหรือแก้ไขปัญหายังไง คือทุกอย่างจะคลี่คลายได้ คือเพื่อนๆต้องปรึกษาคนที่เชี่ยวชาญหรือเป็นผู้ใหญ่หรือมีประสบการณ์มาก่อน ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ โอเค อย่างนั้นวันนี้การอ่านไพ่ของเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ก็จบแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พรีมด้วยนะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย